มันต้องดังแก๊กก่อน โอเค
ล้อลอย สลับยางเอง ตอนนี้กำลังทดสอบอยู่ว่า ไอ้เจ้าสามขาที่ซื้อมาเนี่ย จะแข็งแรงแค่ไหน ตั้งไปเลย4นะสำหรับรถปิกอัพตั้งไปเลย4ใช้แม่แรงติดรถ นะครับ ตั้งไปเลย4เสริมแม่แรงอีกเป็น5เดี๋ยวก็จะมาสลับยางกัน เอาหลังไปไว้ข้างหน้า แล้วเอาข้างหน้า ไปข้างหลัง แล้วก็สลับกันซ้ายขวานะครับ อันนี้หัวแปลง
โอเค ข้างบนก่อน
ก็ต้องเป็นแนวทะแยง เพื่อให้มันมั่นคงพอล้อมอยู่พื้นแล้ว เหงื่อตกเลยทีเดียว
นี่แหละเป็นการออกกำลังกายที่ดีที่สุดนะคะ รีดเป็นการรีดไขมันที่ดีที่สุด
ปัญหาที่เจอก็คือน็อตล้อบางตัวเอาไม่ออก ในตัวของน็อตเองเนี่ยเป็นน็อต ติดรถมาเลยน็อตติดแม็กของรถการ service ล้อการสลับยางการเปลี่ยนยางเราไม่เคยทำเองตัวช่างตัวร้านก็ใช้บล็อกลมน็อตพวกนี้เป็นเคสที่นี่คือฉีกเลยถ้าไม่ทำฉีกแบบนี้เอาไม่ออกอัดแล้วก็ถอดบี้ออกมาเลยอีกแบบหนึ่งก็คือขันสลุดอันนี้คือขันแล้วหลุดออกไปทั้งปลอกบล็อกลมเนี่ยหรือบล็อกไฟฟ้าเนี่ยส่วนใหญ่จะมีการกระแทกเข้าช่างบางคนร้านบางร้านเนี่ยก็ฝึกฝนกันมาให้กระแทกเยอะๆปักปักกระแทกเข้าไปไอหัวครอบตัวเนี้ยมันโดนอัดมันก็ผิดรูปพออัดเข้าไปเนี่ยไอเนี้ย โดนกดลงนะปริมาตรด้านข้างมันเนี่ย ก็เลยเพิ่มขึ้น ก็เลยใหญ่ขึ้น เลยใช้20บางอันก็บวมเกิน20นี่เอาไม่ออกเลย เอาไม่ออกจะตอกก็ไม่ได้เพราะว่า ปลอกมันเป็นอลูมิเนียมไงตอกปุ๊บก็ทะลุ บางที service ง่ายๆเราทำเองก็ได้นะ เพราะ service ง่ายๆเนี่ยบางทีเนี่ยตามช่างตามร้านตามศูนย์เนี่ยเมื่อในเนื่องจากที่ว่ามันเป็น service basic อ่ะ เขาก็ให้เด็กฝึกงานมาทำบ้าง ประเมินว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ใช้ฝีมือไม่ได้ใช้ความละเอียด การขันก็คือขันให้มันแน่นอ่ะจบไม่ต้องวัดปอนด์ นะครับแต่ที่ผมทำเนี่ยก็คือต้องวัดปอนด์ตามคู่มือของ มาสด้า เนี่ย108 นิวตันเมตร แต่ที่ประแจปอนด์ที่ซื้อมาเนี่ยเขาก็ระบุว่าอาจมีความคลาดเคลื่อน 4% ผมก็ตั้งไปที่ประมาณ 130 ก็ฝากเตือนไว้ว่าทำรถเองได้ก็ทำนะครับ มั่นใจและสบายใจตรงตามคู่มือมากกว่า
ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ